ถ้าจะพูดถึงยอดนักสู้ชาวจีนที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในยุคนี้ คงจะไม่มีใครโด่งดังไปกว่าอี้หลง นักชกกังฟูเส้าหลินชาวจีน ลองมาดูกันสิครับว่าก่อนจะมาเป็นอี้หลงผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังและฝีมือเก่งฉกาจความเป็นมาของเขาเป็นอย่างไร และเขาใช่พระเส้าหลินจริงหรือไม่ อี้หลงมีชื่อจริงว่าหลิวซิงจุน เกิดเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่เมืองเต๋อโจว มณฑลซานตง เขาเป็นยอดนักต่อสู้อิสระ นักแสดงภาพยนตร์และโทรทัศน์ของจีน และเป็นทูตศิลปะการต่อสู้ด้านกีฬาของจีน เขาได้รับยกย่องว่าเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในสื่อกีฬาออนไลน์ เป็นเวลาติดต่อกันถึง สี่ ปี ชีวิตในวัยเด็กของเขา พ่อของอี้หลงชอบนิยายเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้แบบกังฟู จึงเล่าเรื่องศิลปะการต่อสู้แบบกังฟูให้อี้หลงและน้องสาวของเขาฟังตั้งแต่ยังเด็กและสัญญาว่าจะพาอี้หลงกับน้องสาวไปหาท่านปรมาจารย์เพื่อร่ำเรียนวิชากังฟู อี้หลงได้เรียนหนังสือเพียงอายุ สิบสาม ปี ก็ต้องออกมาทำงานหาเงินเพื่อส่งเสียให้น้องสาวได้เล่าเรียน เขาทำงานที่ร้านอินเทอร์เน็ต คาเฟ่และร้านค้าริมถนน เมื่อได้เงินมาเท่าไหร่ก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งเพื่อส่งกลับบ้าน เขาต้องกินซาลาเปาแทนข้าวเมื่อเวลาหิว ต่อมาอี้หลงได้เดินทางไปหลายมณฑลในประเทศจีนเพื่อศึกษาวิชากังฟูและวิชาที่เขาชอบในเบื้องต้นก็คือวิชาหมัดตั๊กแตน ต่อมาเขาได้ศึกษาวิชาเส้าหลิน กังฟู ไทเก๊ก ยงชุน มวยสากล มวยปล้ำ สานต้ากังฟู แต่เมื่อถึงคราวจะชกจริงจังแบบเป็นอาชีพ เขาก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับกีฬาประเภทมวยไทย อี้หลงฝึกฝนมวยไทยกับค่ายมวยในประเทศจีนตามที่เพื่อนเขาแนะนำจนชำนิชำนาญ ในวัย ยี่สิบ ปี เขาได้รับรางวัลศิลปะการต่อสู้นานาชาติฝอซานกวางตุ้งต่อมาอี้หลงสามารถเอาชนะนักชกไทยได้หลายคน แต่โดยส่วนมากแล้วจะเป็นนักมวยไทยที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงสักเท่าไหร่ แต่มันก็สร้างชื่อเสียงให้กับอี้หลงเป็นอย่างมาก ชาวจีนส่วนใหญ่หมายมั่นปั้นมือว่าอี้หลงนี่แหละ คือกังฟูเส้าหลินตัวแทนของบรูซลี ที่จะกำราบจอมยุทธไร้พ่าย ห้าร้อย ปีให้ราบเป็นหน้ากลอง สำหรับคำว่าจอมยุทธไร้พ่าย ห้าร้อย ปี เป็นชื่อที่คนจีนใช้เรียกมวยไทยนั่นเอง แต่ถึงแม้ว่าคนจีนจะชมว่าอี้หลงเป็นกังฟูที่สามารถปราบมวยไทยมาแล้วหลายคน แต่ลึกๆแล้วก็รู้ว่าอี้หลงเรียนมวยไทย จึงเกิดไอเดียเสนอแนะให้อี้หลงโกนหัวและก็แต่งตัวแบบเส้าหลิน เพื่อแสดงความเป็นกังฟูเส้าหลินแบบเต็มตัว และหลังจากนั้นชื่อเสียงของอี้หลงก็ดังเป็นพลุแตก เมื่อเขาแต่งชุดพระเส้าหลินสามารถเอาชนะนักมวยไทยได้อย่างง่ายดาย ต่อมาเขาได้เดินสายออกชกที่ต่างประเทศ ก็เก็บชัยชนะมามากมายหลายครั้งแต่ในช่วงแรกๆ ส่วนมากอี้หลงจะเลือกคู่ชกที่เขาเห็นว่ามีโอกาสชนะเท่านั้น และต่อมาเขาก็เดินทางไปชกที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันสิบ ชกกับนักมวยไทยชาวอเมริกาที่มีฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งการชกครั้งนั้นชาวจีนก็หมายมั่นปั้นมือว่าเขาจะชนะเพื่อประกาศศักดาว่าพระเส้าหลินสามารถชนะมวยไทยที่แผ่นดินสหรัฐอเมริกาได้ แต่ผลกลับปรากฏว่าเขาแพ้น็อกแบบหมดรูปในยกที่สอง โดยครั้งนั้นเขาได้สร้างความผิดหวังให้กับคนจีนเป็นอย่างมาก และได้รับความกดดันจากชาวจีนบางส่วนที่ปรามาสว่าเขายังไม่เก่งจริง ในปี สองพันสิบเอ็ด อี้หลงก็ได้หายตัวไปเป็นเวลานาน ต่อมาทราบว่าเขาได้เดินทางไปฝึกวิชามวยไทยเพิ่มเติม จากโค้ชที่มีชื่อเสียงระดับโลกทางภาคใต้ของประเทศไทย และตอนนี้แหละสำนักเส้าหลินของประเทศจีน สั่งห้ามไม่ให้อี้หลงใช้คำว่าเส้าหลินแทนตัวเอง แถมยังต่อต้านไม่ให้เขาแต่งตัวคล้ายพระเส้าหลิน เนื่องจากเขาไม่ได้ร่ำเรียนวิชากังฟูเส้าหลินอย่างแท้จริง แน่นอนว่าการชกของเขาเป็นแบบมวยไทย ต่อมาอี้หลงจึงได้ตัดสินใจฝึกวิชาคางเหล็ก ซึ่งเป็นวิชาแขนงหนึ่งของเส้าหลิน และในการชกครั้งต่อมา เขาก็โชว์วิชาคางเหล็ก คือยืนให้คู่ชกต่อยที่ปลายคาง โดยที่เขาไม่มีอาการสะทกสะเทือนแต่ประการใด แถมในครั้งนั้นเขายังเป็นฝ่ายชนะอีกด้วย และจากการชกครั้งนั้น ชื่อเสียงของอี้หลงก็ดังเป็นภูเขาไฟระเบิดในประเทศจีน และก็ดังเป็นพลุแตกในประเทศอื่นๆ การชกในครั้งต่อมาเขาก็ได้ใช้วิชาคางเหล็กอีกหลายครั้ง แต่พอเจอนักชกที่มีกำปั้นหนักจริงๆ เขาก็แพ้น็อกไปแบบขายขี้หน้า อี้หลงเป็นนักประชาสัมพันธ์ตัวยง เมื่อเขาเดินทางมาชกแพ้คะแนนนักมวยไทยที่ประเทศไทย แต่หลังจากนั้นเขาก็จ้างนักมวยไทยคนนั้นกลับไปชกกับเขาที่ประเทศจีน ปรากฏว่าเขาสามารถชนะน็อกนักมวยไทยคนนั้นแบบง่ายดาย แก้มือได้สำเร็จ เขาเคยก้าวขึ้นชกกับยอดมวยไทยเงินแสน อย่างสุดสาครสกลิ่นมี ซึ่งคนไทยหลายคนรวมทั้งคนจีนบางคน ต่างก็บอกว่า อี้หลงไม่สามารถสู้สุดสาครได้อย่างแน่นอน และการพ่ายแพ้ของเขาจะต้องเป็นการแพ้น็อกเท่านั้น และในการชกครั้งนั้น ถึงแม้ว่าอี้หลงจะเป็นฝ่ายพ่ายคะแนนให้แก่สุดสาครสกลิ่นมี แต่แฟนมวยหลายคนก็ออกความเห็นว่าสุดสาครชกผิดฟอร์มเป็นอย่างมาก ต่อมาอี้หลงชกกับนักชกคอสเพลย์ชาวญี่ปุ่น ผู้มีนามว่ายูอิชิโร่ นากาชิมะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นนักชกระดับพื้นๆ ผลปรากฏว่าอี้หลงแพ้น็อกเพียงแค่ยกที่สอง และต่อมาเขาก็กู้หน้าด้วยการจ้างมวยไทยมาชกด้วย และก็เป็นฝ่ายสามารถชนะน็อกได้อย่างง่ายดาย ไอ้คำว่าชนะน็อกมวยไทยที่เป็นคนไทยนี่แหละทำให้คนจีนรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าอี้หลงจะเคยพ่ายแพ้มาก่อนหน้านั้น แต่พอชกชนะนักชกไทย ชาวจีนต่างก็รู้สึกพออกพอใจเป็นอย่างมาก จนลืมความพ่ายแพ้ของเขาในก่อนหน้านั้น ดังนั้นจะสังเกตว่าในประวัติของอี้หลง พอเขาพ่ายแพ้แบบหมดรูปทีไร เขาก็จะจ้างนักมวยไทยมาชกกับเขา และเขาก็จะเป็นฝ่ายชนะน็อกอย่างง่ายดาย แถมที่แปลกไปกว่านั้น นักมวยไทยที่แพ้น็อกอี้หลงที่ประเทศจีน หลายคนจะไม่มีชื่อปรากฏในประวัติของอี้หลงแต่จะบอกเพียงว่าเขาชนะน็อกนักมวยไทยเท่านั้นน่าจะเป็นการตกลงระหว่างอี้หลงกับนักมวยไทยขายศักดิ์ศรีเหล่านั้นก็เป็นได้ ต่อมาอี้หลงขึ้นชกกับบัวขาวบัญชาเมฆหลายคนหลายท่านต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันและไม่เฉพาะคนไทยเท่านั้นแม้แต่ชาวจีนบางคนยังออกความเห็นว่าอี้หลงไม่สามารถสู้กับบัวขาวได้ถึงสามยกอย่างแน่นอนแต่เมื่อถึงเวลาชกกันจริงๆผลกลับปรากฏว่าเขาสามารถสู้กับบัวขาวได้ดีตลอดการชกสามยกถึงแม้ว่าอี้หลงจะแพ้คะแนนก็ตามแต่หลายคนสังเกตว่าการชกเหมือนรู้กันเหมือนกับว่าบัวขาวชกไม่เต็มที่และก็เป็นเหมือนที่หลายคนคาดคิดเมื่อต่อมามีการจัดการชกแก้มือระหว่างอี้หลงกับบัวขาวอีกครั้งหนึ่งโดยการชกครั้งนั้นเป็นที่สนใจของประชาชนชาวจีนเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าเป็นศึกแห่งประวัติศาสตร์เลยทีเดียวไม่เฉพาะแต่คนจีนเท่านั้นรวมถึงคนไทยต่างก็ต้องการชมศึกครั้งนี้เป็นจำนวนมากแต่ครั้งที่สองนี่ไม่เหมือนครั้งแรกมีหลายคนต่างก็คิดว่าคู่นี้ชกกันแบบมีธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องคราวนี้บัวขาวจะต้องแพ้แน่นอนและจะต้องมีการชกกันเป็นครั้งที่สามซึ่งผลการชกครั้งที่สองก็ปรากฏว่าบัวขาวถูกตัดสินให้แพ้คะแนนอี้หลงไปแบบน่าชนะแต่หลายคนต่างก็ออกความเห็นว่าเป็นการชกที่ผิดจากบัวขาวคนเดิมราวหน้ามือกับหลังมือการออกอาวุธที่เคยหนักหน่วงรุนแรงหายไปหมด แต่ชัยชนะของอี้หลงที่มีต่อบัวขาวครั้งนั้นแหละทำให้ชาวจีนทั้งประเทศต่างชัยโยโห่ร้องพอๆกับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสื่อทุกฉบับออกข่าวกังฟูเส้าหลินสามารถปราบมวยไทยที่เก่งที่สุดในประเทศลงอย่างราบคาบชื่อเสียงของอี้หลงในช่วงนั้นดังพอๆกับโลกแตกในประเทศจีนและแน่นอนว่าถ้ามองแบบธุรกิจจะต้องมีการชกเป็นครั้งที่สามเพื่อหาผู้ชนะที่แท้จริงซึ่งคราวนี้เชื่อกันว่าการชกครั้งที่สามจะต้องยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียวแต่เหตุการณ์กลับตรงกันข้ามข่าวการชกครั้งที่สามที่จะมีขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า ไม่ค่อยบูมเท่าที่ควรในประเทศจีนถึงแม้จะมีการโปรโมทกติกาการชกแบบพิสดารคือชกยกเดียวเก้านาทีจนกว่าจะมีใครยอมแพ้และมีเงินรางวัลล่อตาล่อใจจำนวนมหาศาลแต่ผลปรากฏว่าคนจีนกลับไม่อยากดูแถมอี้หลงก็ไม่อยากชกอีกต่างหากอ้างว่าเจ็บนู่นป่วยนี่โดยให้นายแพทย์ออกมารับรองสุดท้ายเขาก็ประกาศถอนตัวไม่ขอขึ้นชกครั้งที่สามกับบัวขาวซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าคนจีนและตัวของอี้หลงเองอยากจะเก็บชัยชนะที่มีต่อบัวขาวไว้เป็นตำนาน และต่อมาชื่อเสียงอันโด่งดังของอี้หลงก็ถึงคราวอับปาง เมื่อเขาก้าวขึ้นชกกับสองยอดมวยไทย คือสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง และไซโยกพุ่มพันธุ์ม่วง ปรากฏว่าเขาโดนน็อกแบบน่าอนาถที่สุด ปิดตำนานกังฟูเส้าหลินผู้ยิ่งใหญ่ในสายตาของคนจีน เมื่อหลายคนเริ่มรู้ว่าเมื่อเจอยอดมวยไทยที่ชกจริงๆ ไม่มีอ่อนข้อ เขาก็จะโดนน็อกแบบง่ายๆนี่เอง แต่สื่อจีนหลายสำนักก็ออกมาบอกว่า อี้หลงติดเหล้าและติดผู้หญิงไม่มีเวลาฟิตซ้อม และในสุดท้ายก็ต้องขอบอกตามตรงว่าที่อี้หลงมีความเก่งฉกาจสามารถต่อสู้กับยอดมวยไทยได้เป็นอย่างดี นั่นก็เพราะเขาฝึกมวยไทยนั่นเอง แต่ถ้าจะเปรียบเทียบฝีมือของอี้หลงกับยอดมวยไทยชาวจีนที่มีชื่อว่าซิ่วเจี้ยนเหลียง ฝีมือของอี้หลงยังห่างชั้นกับซิ่วเจี้ยนเหลียงหลายขุม แต่ทำไมเขาจึงมีชื่อเสียงโด่งดังกว่าซิ่วเจี้ยนเหลียง และโด่งดังที่สุดในประเทศจีน นั่นก็เพราะว่าเขารู้จักโปรโมตตัวเอง และชกในนามกังฟูเส้าหลิน แถมยังแต่งตัวเป็นพระเส้าหลินอีกด้วย ซึ่งเป็นที่ถูกอกถูกใจของประชาชนชาวจีน ที่คลั่งไคล้การต่อสู้แบบกังฟูมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และถึงแม้ว่าวิชาหลักที่เขาใช้ในการต่อสู้คือวิชามวยไทยก็ตาม แต่ในทางตรงกันข้ามซิ่วเจี้ยนเหลียงผู้เก่งฉกาจเขาชกในนามของมวยไทย จึงไม่เป็นที่ต้องตาต้องใจของคนจีนสักเท่าไหร่ ฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่า อี้หลงเป็นกังฟูสไตล์มวยไทย โบราณได้กล่าวไว้ว่า คนเราแข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้ แต่บุญวาสนาของคนเราก็ย่อมมาจากการฝึกฝน การปฏิบัติเพื่อสั่งสมบุญบารมี ไม่ได้มาจากการอ้อนวอนขอร้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผลของบุญวาสนาที่ให้ผลในปัจจุบันก็ย่อมเกิดจากเหตุที่เราเคยบำเพ็ญบุญบารมีในอดีตชาติหรือในปัจจุบัน ไม่ใช่บุญวาสนาจะเกิดขึ้นเอง เช่นเดียวกับการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ บางคนไม่เคยฝึกฝนศิลปะการต่อสู้เลย แต่มโนไปเองว่าตัวเองเก่งหรือเป็นเกจิอาจารย์ ผู้ชำนาญด้านศิลปะการต่อสู้ สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง ผ่านการคอมเมนต์ในเว็บต่างๆ จนเป็นที่อิจฉาระอาใจแก่คนที่รู้จริง และคนที่ผ่านการต่อสู้จริงมาแล้ว นี่คือที่มาของคำว่าเกลียนคีย์บอร์ด หรือนักเลงคีย์บอร์ด เมื่อมีคนเกิดหมั่นไส้ขอท้าประลองยุทธกับท่านนักเลงคีย์บอร์ดเหล่านั้น กลับไม่กล้าตอบรับ แต่ก็ยังคอมเมนต์ตอบกลับแบบข้างๆคูๆหรือไม่ก็ด่าคนคนนั้นเสียเสียหายหายไปเลย ถ้าจะพูดตามความเป็นจริงแล้ว นักเลงคีย์บอร์ดประเภทนี้ยังกระจอกกว่านักเลงคีย์บอร์ดของประเทศจีน ตามที่เคยนำเสนอไปบ้างแล้ว พวกนี้เขากล้าชกจริง เจ็บจริง ถึงแม้ว่าจะไม่เคยฝึกฝนวิชาการต่อสู้มาเลยก็ตาม แถมส่วนมากยังกล้าชกกับนักมวยอาชีพด้วยซ้ำ และเมื่อพวกเขาพ่ายแพ้ก็ได้รู้ซึ้งถึงสัจธรรมของความเป็นจริง ยังมีเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกับโรคระบาด เกี่ยวกับการท้าทายขอชกกับมวยไทยของชาวจีน ซึ่งถ้าเป็นปรมาจารย์กังฟูหรือผู้ที่ฝึกฝนวิชาการต่อสู้มาบ้างแล้วก็คงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกอะไรสักเท่าไหร่แต่บางท่านไม่เคยฝึกฝนวิชาต่อสู้อะไรมาเลยกลับกล้าชกกับมวยไทยชาวจีนระดับแชมป์มาแล้วมากมายหลายคน ชายคนนี้เขามากับแฟนคลับเขาบอกว่าจะมาอัดมวยไทยดูสิครับเขาโดนต่อยโอ้โหพระเจ้า เอาดูภาพช้าอีกครั้งสิครับว่าเขาโดนยังไงเขาโดนต่อยเขาที่คางดังสองสามหมัด เขาเสียเส้น ชายคนนี้เขาเดินทางมาที่ค่ายมวยไทยเพียงลำพัง เขามาพิสูจน์หลังจากที่ได้โพสต์ท้าทายกับมวยไทยชาวจีนดูสิครับหมัดอีเป๋อของเขา โอ้พระเจ้าเขายังไม่เป็นมวยเท่าไหร่ เขาโดนต่อยเขาที่ปลายคางเขาโดนหมัดซ้ายอีกครั้ง และเขาโดนเตะที่ปลายคางจนล้มลงไป แต่เขาบอกว่า วะไม่ยอมแพ้ โอ้พระเจ้าเขาโดนก้านคอดูสิครับเขาโดนต่อยเหมือนไม่ใช่คนโอ้ นี่คืออีกคนใจถึงจริงๆครับนักเลงคีย์บอร์ดโอ้เขาเดินทางมาที่ค่ายมวยไทยแห่งหนึ่งและแล้วและแล้วโอ้พระเจ้าช่วยเขาโดนถลุงอย่างเมามันดูสิครับสงสัยคงด่าไว้เยอะโอ้โห ดอกสุดท้าย นี่ก็คือค่ายมวยไทยอีกแห่งที่ประเทศจีน ถ้าสังเกตง่ายๆส่วนมากบริเวณพื้นจะเป็นตราหมากรุกนะครับ ชายคนนี้เขาอ้างว่าเขาเป็นทายาทรุ่นที่สี่ของท่านมหาปรมาจารย์ยิปมัน โอ้ ดูวิชายงชุนของเขาเขาโดนต่อยเขาแต้หูไม่เป็นไร ดูลีลาของยงชุนร้อยเปอร์เซ็นต์สิครับเขาไม่ได้ร่ำเรียนวิชาใดเพิ่มเติมเลย เขาจะมาสั่งสอนมวยไทย จับตาดูให้ดี ดูลีลาของเขา โอ้โอ้ ลีลาการล้มของเขา โอ้เนาะ สำหรับชายคนนี้ จะธรรมดาลือดูสิครับ เขาพกความมุ่งมั่นเพื่อมาปราบมวยไทยโอ้ เขาจุก สำหรับมวยไทยชาวจีนคนนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตานะครับแต่จำชื่อไม่ค่อยได้ ก็มีมาทั้งคาราเต้นะครับนี่ก็คือมวยไทยนะนี่เป็นคาราเต้ชาวจีนนะ มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะส่วนมากก็จะมาท้าประลองกับมวยไทย สำหรับคู่นี้ก็เป็นมวยไทยกับกังฟู สำหรับกังฟูนี่ก็คนที่ล้มลงไปนะครับ ส่วนมวยไทยก็คือคนที่สักสักรูปมังกรที่แผ่นหลัง สำหรับคู่นี้มวยไทยต่อให้นะครับเอาให้ออกอาวุธเฉพาะข้างซ้ายเอา คือเตะซ้ายต่อยซ้ายวันเถาะ เอาว่ายังไงต่อยเข้าท้องหนึ่งครั้ง เอาขยับเข้าหาต่อยเข้าหน้าอกแล้วต่อยเข้าโอ้ย ว่ายังไงกังฟูเอ้านั่นนะนั่นนั่นนั่น อ้าวกังฟูไม่ยอมนะครับ ดูสิครับการชกเกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง เอามวยไทยขยับเข้าหานะครับว่ายังไงต่อยเข้าขางดังต่อยโอ้ยเอาเตะเขาจักแร้นแล้วโอ้โห เอาแถมท้ายด้วยขางดังหนึ่งครั้งนะเอาดังป๊อกเลยเมื่อกี้ เอาก็ชกต่อไม่ได้นะครับเนาะเอาท่านปรมาจารย์กังฟู สำหรับต่อมานะครับนี่ก็เป็นไทเก๊กนะแต่ไทเก๊กนี่เขาจะชกแบบ MMA เอาว่ายังไงเจอกับนักชก MMA ตัวจริงเสียงจริงแหละ โอ้ยแป๊บเดียว โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้ยพี่น้อง โอ้ยว่าไปว่ามาสิบแปดเล่าอีกแล้วพี่น้อง เอาว่าจังไดล่ะคือตีคักตีแน่แต่เอาเอาเอา เอากรรมการว่ายังไงเอา สำหรับคนนี้เป็นนักเลงคีย์บอร์ดตัวจริงเสียงจริงนะครับเนี่ย เอานอกจากจะเป็นนักเลงคีย์บอร์ดแล้วยังเจนจัดในย่านนี้โอ้โห เอามาท้าชกกับมวยไทย ดูสิครับว่าเขาเก่งอย่างที่คุยไหม นั่นแหละเห็นบ่ เอา ว่ายังไงเนี่ยนั่นเห็นไหมโอ้โห เอา เอาเอาโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เออเออเอานั่นนะนั่นนะเอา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 หมดแรงแล้วครับหมดแรงแล้วคนอ้วนคนอ้วนหมดแรงแล้วหน้าหงายเงิบว่ายังไงว่าจังไดคนอ้วนโอ้โหกอดไว้กอดไว้เอาไม่มีใครแยกนะครับหมดกำลังโอ้ยโอ้ยเกือบตาย นี่คืออีกคนที่ไม่เคยฝึกการต่อสู้เลยแต่อยากจะต่อยโอ้โหพระเจ้าสำหรับคู่ชกเป็นทั้งแชมป์มวยไทยและก็แชมป์ซานต้ากังฟูชาวจีนนะครับเอาว่ายังไงล่ะโอ้ยเอาก็จะน็อกนะ เอาเอาโดนแล้วโดนแล้วเอาเอานั่นนั่นนั่นเอานั่นนั่นเอาเอาเอา
หยุดเถอะอย่าตีมันมันสิตาย
เอา หัวหน้าค่ายนะครับมาห้ามไว้อันนี้ก็คือชุมนุมของท่านเหล่าจอมยุทธทั้งหลายนะครับและหนึ่งในนั่นก็คือท่านปรมาจารย์หวังสีเจ้า ท่านเป็นปรมาจารย์กังฟูเจ้าของวิชาพลังรั่วขั้วมัน
หัว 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 หัว
วิทยายุทธของท่านช่างล้ำเลิศยิ่งนัก สำหรับวิชาพลังรั่วขั้วมารท่านได้สำเร็จมาจากเทพศรีธัญญา โอ้ มันน่าอัศจรรย์จริงๆดูสิท่านได้โชว์พลังต่อหน้าลูกศิษย์ของท่าน พลังของท่านมันน่ากลัวยิ่งนัก ดูสิครับโอ้โห
หัว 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 หัว
โอ้
เห็นแบบเนี้ยอย่ามาดูถูกว่าเพียงคงเกี่ยงจริง และไม่ต้องเราว่าอ้วจะแพ้ไม่ต้องคาดเราอ้วจะต้องชนะ อ้วจะล้มมวยไทยเข้าใจไหม อ้วต้องชนะ เข้าใจไหมแม้นมึงสิลีล่าไหลปังไหลกระสังกูว่ามึงต้องแพ้
อาบุรุลีลาการชกของท่านปรมาจารย์กับมวยไทยนะครับท่านปรมาจารย์อยู่มุมน้ำเงินครับโอ้โหท่านผู้ชมดูสิครับท่านโดดเตะ แล้วท่านก็ลื่นล้มลงไปวันเถาะ
เคยไว้ได้ล่มที่วังหันเวทีมันเมิน
เอาว่ายังไงท่านปรมาจารย์โอ้โห จะธรรมดาที่ไหนเล่าโอ้ เอาท่านโดนหมัดนะครับเนาะเอาแล้วท่านก็ค่อยๆโงยลง เอากรรมการยุติการชก โอ้ เอา
ที่หลังจะไปตีกับผู้ใดอีกเด้อ สิตีอีกอยู่
ท่านยะหาม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ